สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิ สีนิลอยู่สพ1 ม6
สวัสดีครับ ผมนายพคแสงสว่างสพ1ม6เลขที่ 8 ครับ วันนี้จะมานำเสนอใบงานที่ 5 Open Circuit No Load Test นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการต่อวัตต์มิเตอร์เข้าที่แหล่งจ่าย I in ไปที่แหล่งจ่ายนะครับ I out ไปที่ H1 ครับ แล้วก็ต่อ ทำการต่อแอมมิเตอร์นิวตันนะครับ
ออกจากแอมมิเตอร์
ออกจากแอมมิเตอร์ไปที่ H2
เข้าที่ H2 แล้วก็
ต่อจากวัตต์มิเตอร์ 250 โวลต์ไปที่
250 ไปที่ H2
แล้วก็
จากขั้ว U ไปที่ H1
ขั้ว U ไปที่ H1
แล้วทำการช็อต
ช็อต BC
B กับ C ทำการเปิด จ่ายไฟ
ทำการเปิดแหล่งจ่ายเพื่อวัดค่าแรงดันนะครับ ขั้ว V1 จะได้ 230 โวลต์นะครับ ขั้ว U2 จะได้ประมาณ 237 โวลต์นะครับ แอมมิเตอร์ จะได้ 0 แอมป์นะครับ เพราะว่าค่าไม่ขึ้น แล้วก็ วัตต์มิเตอร์จะได้ประมาณ 5 วัตต์ครับ ครับก็ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับ